เจอผลกระทบมหาอุทกภัยครั้งนี้อย่างจังเลยนะคะ จนทำให้สาวเจี๊ยบชมพูนุชถึงกับเกิดอาการเครียดค่ะ เมื่อน้ำเข้าท่วมบ้านย่านพุทธมณฑลสาย 2 นิมิตใหม่ และคอนโดเมเจอร์รัชโยธินแบบเต็มๆพร้อมกันเลยทีเดียวค่ะ
คือตอนนี้3บ้านก็ท่วมหมดแล้วค่ะก็นิมิตใหม่1บ้านพุทธมณฑล1บ้านแล้วก็ที่คอนโดที่อยู่ประจำตรงรัชโยธินตรงข้าม SCB Park สำนักงานใหญ่ก็ตอนนี้ก็หนักหน่วงมากนิมิตใหม่ตอนนี้คือน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่อะค่ะวันหนึ่งอาจจะแบบลด2เซนบางวันก็ขึ้นแบบ5เซนอะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็ต้องเฝ้ารอดูสถานการณ์อย่างเดียวเลยแล้วตอนที่ประกาศว่าไอ้เขื่อนคลองสามวาแตกก็เลยที่แบบค่อนข้างเครียดมากบ้านที่พุทธมณฑลตอนนี้ปิดตายไปเลยไม่ต้องพูดถึงเพราะมันเข้าไปไม่ถึงคอนโดที่รัชโยธินตอนนี้ก็เข้าไปไม่ได้เพราะตรงนั้นน้ำตอนนี้น้ำท่วมสูงมากอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 1 เมตร คือที่นิมิตใหม่เนี่ยคุณแม่ยังบางช่วงคุณแม่ยังไปอยู่ตรงนั้นอยู่ค่ะคือเหมือนถ้าเกิดเวลาเข้าไปเนี่ย การเดินทางมันจะลำบากนิดนึงเพราะต้องจอดรถเอาไว้ข้างนอกหมู่บ้านแล้วก็ต้องต่อเรือเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดจะเข้าไปอยู่ก็ ไม่ค่อยสะดวกที่จะออกไปไหนก็จะใช้แบบคือให้เพื่อนๆส่งอาหารเข้าไปให้มากกว่าให้คุณแม่จะเข้าไปดูเลยเพราะในนั้นก็จะมีแบบหมาที่เราเลี้ยงไว้อีกอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากปล่อยเขาต้องบอกว่าโชคดีมากเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นชุมชนเล็กๆที่ หัวหน้าชุมชนน่ารักมากคือเขาจะคอยสอดส่องตรวจตาบ้านของลูกบ้านแต่ละคนให้เราใช้วิธีการโทรศัพท์เข้าไปเช็คเขาก็จะแบบดูว่าโอเคครับผมดูบ้านให้อยู่ปลอดภัยมากต้องบอกว่า คนไทยพอมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยเราเห็นเลยว่าแบบใจใครเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
งานล่ะครับมีไหม
100% ค่ะคืองานหลายๆงานที่มีทั้งอีเวนต์พิธีกรทั้งช่วงเดือนที่แล้วแล้วก็กลางเดือนนี้ก็เข้าใจสถานการณ์ของผู้ประกอบการว่าแบบมันคงไม่สามารถที่จะจัดงานรื่นเริงหรืออะไรเงี้ยได้นะคะ ก็มีงดไปแบบหลายงานอยู่เหมือนกัน
ได้รับผลกระทบมากขนาดนี้นะครับ True Insight ก็ขอให้สาวเจี๊ยบผ่านวิกฤตน้ำท่วมอันเลวร้ายครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยนะครับ คงไม่ใช่แค่สาวเจี๊ยบนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะในช่วงเวลาแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
เจอผลกระทบกันไปทั่วหน้านะฮะ